แล้ว พม่ากับก๋อย เวลาที่เราจะไปดูครับ มันต้องดูแผลไหนครับ
ก็ ถ้าเราจะเล่นพม่าหนึ่งต้องมีแบบว่าเอาตัวรอดเก่งแล้วก็ ปากไวเบอร์แข้งดีคมตีจำแผล
ครับ
ใช่ว่าอย่างพวกก๋อยเนี่ยนี่เราก็ต้องเลือกเชิงน้อยปากไว มีเพลงตีเยอะๆแล้วก็เก็บอาวุธเป็นบ้างเพราะส่วนมากก๋อยหัวล่างๆใช้ไม่ได้เลย
ครับ ครับ ครับ
ตีแพ้หมดอ่ะส่วนมาก
ครับ
นะก็เลยพัฒนาก๋อยเราไม่รู้ด้วยว่าล่างหรือบนนอกจากเขาซ้อมให้เราดูอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราจะเลือกเลยก็ ดูให้แบบว่า มันไม่ลอกแลกตาใสปากมีร่องน้ำปากยาวๆยาวปากแบบนกแก้ว
ครับ
แล้วก็ดูเดือยใหญ่ๆอุ้งแห้งด้วย
ครับ
ก็จะเอามาพัฒนาได้
ครับ
เห็นไหม
ครับ แล้ว ข้าวนี่คนสงสัยมากนะครับ ข้าวเปลือกที่ให้กินนี่เป็นข้าวเหนียวหรือเป็นข้าวเจ้าครับ